พอดีเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะแม่หนูกลับแล้ว
จากที่ไหนคะ
ค่ะ
จากที่ไหนเอ่ยร้านไหนลูก
จากเซิงต่างครับร้านพี่อาเดลครับ
โอเค ขอบคุณมากมากน่ารักมาก
ค่ะไปแล้วนะคะ
ค่ะ <laughs>
ไปแล้วนะ
ส่วนเวลาต่อจากนี้ครับผมขอนำภาพพี่น้องไปพบกับศิลปะวัฒนธรรมอีสานม้วนๆจากหมอลำเสียงวิหกครับ
เอ้าสวัสดีค่ะ มาส่งท้ายเหรอคะ ส่งท้าย ส่งท้ายไลฟ์กลุ่มปิดวันนี้นะคะ
ตั้งแต่ส่งทางสร้าง หน้าเขนโตประเสริฐ
ชูๆ
ก็เลยเกิดเดือดร้อน ติดย้อนไผประชา ไผบ่พร้อมทำนา ถือว่ากระทำผิด วิปริตฤดูกาล
ที่คอนบุรีน้ำใจจากคุณแม่อ้อยออสเตรเลียนะคะ ให้ลูกๆแดนเซอร์ค่ะ ล่าสุดค่ะลาน ลานมาใส่สูงสูงยาย <laughs> เบก <laughs> โอ้ยสูงขึ้นก็เก่าอ๋อนี่คือต้องการเพิ่มความสูง โอเค <laughs> ว่าจะได้หลานสาวอีกบ่ได้เด้อ <laughs> แม่นแม่นเตะแม่นแม่นตีบัลเล่นี่ <laughs> ไปแล้ว ระวังล้มนะ
เหยียดว่าฉัน
อะไรนะลูก
ร้องออกไกลเฉยครับ
แม่อ้อยเบิ้ลสิแจกเงินสิ
เต้นเพลงโชว์แดนเซอร์อยู่เต้นเพลงโชว์ แม่ หนูเต้นเพลงโชว์
หนูเต้นเพลงโชว์
แดนเซอร์บอกว่าหนูเต้นเพลงโชว์มาตลกมาบอก ตลกก็ยังได้แล้วไง
บอกแม่อ้อยลงมาเลยค่ะเขาว่า อ่อนป้าจ้า ไปเที่ยวทะเลด้วยไหมไปเที่ยวทะเลด้วยไหม อ๋อ วันนี้เราส่งท้ายนะคะ เอ๊ะ ส่งท้ายออนทัวร์ คอนบุรีตลาดพูนทรัพย์ ตลาดพูนทรัพย์คอนบุรี มาแล้ว ว่าโคราชก็ได้
สายทานน้ำใจที่แฟนให้มาผมกราบขอบคุณ ที่ท่านการุณไม่เคยแงนหน้า หลั่งไหลท่วมท้นจนล้นดวงจิต ทั่วทิศได้อาสาซาบซึ้งสวงในที่แฟนเมตตา ศรัทธาพระคุณเหลือยิ่งสิ่งใด น้ำใจไมตรี จะกี่เดือนปีผมขอบูชา แรงเชียร์แรงใจไม่เคยขาด มาในมองให้มา อยากที่จะหาสิ่งใดทดแทน ขอบคุณ แฟน ทั่วแดนสยาม ก่อนรับสิ่งนกพงศธรนะครับ เอาลูกขึ้นก้อนน้ำกันแล้ว มันชอบเพียงใจน้ำหากบอกแค่มาสู่ตัวคนเดียวที่ไทยไทยกันอาทิตย์เดียวชีวิตโดดเดี่ยวบนเส้นทางศิลปินมันโนมาที่โลกแรงร้อนทำแต่ก็นอนขอคนไม่ทางแต่ชีวิตยังหวังแต่มันเลือนลาง ชื่อเสียงมั่นคงอยู่ในดงแสงสีลูกน้องลูกเต้นอยู่บนเวทีไม่เป็นอาสีมีเสียงโลกเพลงชื่อนกพงศธรจะจำตั้งแต่
อยากกอดที่หลาหน่อยเรียนเชิญหลังเวทีใดนะครับ
อัน โทรศัพท์ที่หลายเฮ็ดตกแต่ว่าคันไปค่ายคอยค่ายบ่ตกเด้
เป็นอะไร
คอยลักของเพิ่น เสีย
ดาดฟ้าพี่แพรธิดาเสียงโฮค่ะ
ส่งมอบเราสู่ในงานสุดท้ายกับเราสู่กับเรื่องต่อตัวกำลังขอนแก่นครับแฟนครับกับศิลปินนางเอกสาวดาวระฟ้าน้องแพรวธิดากับพลังซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับแพรวธิดาบ้องแฟนครับ
ลาไปหอด ขอบคุณค่ะ เต้นดูมา